สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวโต๊ะแคมปิ้ง โต๊ะสำหรับพกพาไปเข้าแคมป์กันนะคะ ก็คือทำไมเราต้องมีโต๊ะเจ้าโต๊ะแคมปิ้งตัวนี้ น้ำหนักพอใช้ได้เลยนะคะ ก็คือเวลาเราไปแคมปิ้งเนี่ย อุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมไปนะคะ หลักๆคือจะต้องมีชุดอุปกรณ์สำหรับนอนใช่ไหมคะ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเครื่องอำนวยความสะดวกก็คือในเรื่องของอาหารการกิน ไม่ว่าจะเป็นทำกับข้าวหรือนั่งปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าโต๊ะแคมปิ้งก็มีความจำเป็นที่เราจะต้องหาให้มันมีวันนี้ เราได้เจ้าตัวนี้มานะคะ ด้วยราคาเพียง เก้าร้อย บาทเท่านั้นเองจาก Shopee เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะคะสำหรับเจ้าตัวนี้มีอะไรบ้างนี่เลยมาเป็นถุงๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกันนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะคะว่าข้างในถุงเนี่ยมันมีอะไรมาให้บ้างอ่า อ่ะเราก็แกะออกมานะคะ ข้างในนี่เลย ปึ๊บนี่นะคะ ข้างในแบ่งออก กระเป๋าเนี่ยแบ่งออกเป็นสองส่วนนี่แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนด้วยนะคะ นี่เลยมีที่กั้นผ้าใบเอ่อผ้าล่มกันกั้นมาตรงกลางนิดนึงนะคะ ก็จะมีตัว นี่เลยตัวแรกตัว topper นะคะ หรือว่าตัว ตัวพื้นโต๊ะของเรานี่เองนะคะ มียางมัดมาให้เรียบร้อยอ่าอันนี้ชิ้นที่หนึ่งนะคะ อ่ะชิ้นต่อมานี่เลยค่ะ คาน หนึ่งอัน อ่ะ สองอันแบบนี้นะคะสองอัน ต่อไป อันสุดท้ายค่ะ นี่เลย หัวใจหลักของโต๊ะของเราก็คือเสานะคะ ทั้งหมด รวมกระเป๋าด้วยนะคะ ให้มาหนึ่ง สอง สาม สี่ชิ้น วัสดุนะคะทำมาจากอลูมิเนียม เคลือบนะคะ นิดนึงกันเอ่อน่าจะเช็ดน้ำอะไรอย่างเงี้ยได้ได้ง่ายนะคะ เอาละค่ะ เราจะมากางกันนะคะ ตอนนี้สิ่งแรกที่เราจะต้องหยิบขึ้นมาเลยสำหรับเจ้าโต๊ะปิกนิกอันนี้หรือโต๊ะแคมปิ้งอันนี้นี่เลยค่ะ ขาของมันนะ ขยายออกมาเลยค่ะ ดึงขยายออกมาด้านข้างแบบนี้ อ่าตอนนี้เนี่ยมันจะไม่มีตัว fix lock นะว่าคุณจะต้องหยุดตำแหน่งไหนนะคะ ก็คือเราเลื่อนไปเรื่อยๆก่อน ตัวที่จะกำหนดระยะของเจ้าโต๊ะนี้เนี่ยก็คือคานค่ะ นะ เจ้าคานของมันนะคะ อันนี้มันเจาะมา เจาะมาสามรู หนึ่ง สอง สามรูนะ ตัวนี้แหละค่ะจะเป็นตัวกำหนดว่าโต๊ะของเราจะยาวจะกว้างแค่ไหนนะ เพราะว่าเราจะต้องเสียบเอาเจ้าคานตัวนี้ลงไปในน็อตตัวนี้นะคะ มีน็อตมาให้ทั้งหมดหกตัวนะคะ คานสองอัน เริ่มจากคานอันแรกก่อนเลยนะคะ ก็เลยเราก็เอาอันแรกลงไปก่อนก็ได้นะคะ ก็คือเริ่มจากมุมไหนมุมซ้ายมุมขวาก็ได้นะคะ แล้วเราก็ค่อยค่อยขยับเจ้าตัวกลาง นะ ให้มันตรง ต่อไปนะคะ ชิ้นสุดท้าย ชิ้นที่สาม ก็คือเจ้า topper ของเรา สังเกตว่าเขาให้มี มี มีหนังยางนะคะ รัดมาให้ด้วย เพราะอะไร เพราะถ้าเราเปิดออกเนี่ย เจ้าตัวเนี้ยมันจะเด้งออกจากกันได้เลยนะคะ อืม แล้วตรงมุมนะคะ มันก็จะมีช่องสำหรับคล้องกับคานทั้งสี่มุมนะคะ แล้วก็เอาไอ้เจ้าช่องตัวเนี้ยใส่ไปในคานแทนโต๊ะสำหรับแคมปิ้งของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ความแข็งแรงก็โอเคเลยนะ ส่วนขนาด เรามาวัดกันดีกว่านะคะ ว่าขนาดกว้างคูณยาวที่เราได้จากราคา เก้าร้อย บาทเนี่ยมันคือเท่าไหร่ อ่า ความยาวของโต๊ะอยู่ที่ เก้าสิบสี่ เซนติเมตรค่ะ วัดจาก top เลยนะคะ วัดจากจุดสูงสุดเลย แล้วก็ตรงความกว้างอยู่ที่ ห้าสิบห้า เซนติเมตร เรียบร้อยสำหรับขนาดแล้วก็การ setting จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าจะพูดถึงข้อดีของเจ้าโต๊ะตัวนี้ หนึ่ง มันมีกระเป๋าพกพาง่ายนะคะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยเนี่ยถือว่าพอดีกับการที่เราจะไปแคมปิ้งกับครอบครัว หรือว่าปาร์ตี้กับเพื่อนๆนะ สี่ห้า คนเนี่ยก็พอวางเลยนะคะ แต่ว่าถามว่าถ้าจะบาร์บีคิวเนี่ยอาจจะต้องมีเซตใหญ่กว่านี้ สุดท้ายเมื่อเรากางเสร็จเราก็จะต้องเก็บด้านบนก่อนนะคะ การเก็บด้านบนก็คือเอา topper ออกจากช่องของคานทั้งสองช่องแบบนี้ดึง ดึงยืดออกไปนิดนึงนะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกันดึงยืดออกไปนิดนึงนะคะ แล้วก็พับแบบนี้ จะเอาอุปกรณ์ทั้งหมดกลับใส่ถุงของมัน ดีอ่ะ ชอบตรงส่วนของ กระเป๋าที่เขาแบ่งมาให้แบบนี้นะคะ มันเป็นสัดเป็นส่วนดีนะคะ โอเค แล้วก็คานนะคะ ใส่ลงไปเลยในช่องเสา ลูด พร้อมเดินทางกลับบ้านนะคะ อ่า ทีนี้ยังตอนแรกอะลืมบอกเลยว่า ถ้าสมมุติว่าตัวนี้จะไปใช้กับสาย biker ได้ไหม เออ มันค่อนข้างที่จะมีพื้นที่นิดนึงอะนะคะ ความ ความกว้างของเจ้าถุงเมื่อ เมื่อเราใส่ถุงไปแล้วเนี่ย กว้างสูงสุดนะ อ่า ความกว้างสูงสุดประมาณ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า เซนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่น่าจะเหมาะกับสาย biker เลยอะนะ มันไม่ ไม่ ไม่ได้กระทัดรัดขนาดนั้น แต่ถ้าสมมติว่าคุณแบกไปได้ก็อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ ส่วนความยาวของถุงที่พับเสร็จแล้วอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเจ็ด เซนติเมตรเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นรถยนต์นะคะ แบกไปได้หมดแน่นอน แต่ว่าถ้าเป็นสาย biker อาจจะต้องเลือกโต๊ะแคมปิ้งชนิดอื่นนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวทั้งประกอบ ทั้งวัดขนาดให้เรียบร้อยเลยนะคะ ก็ถ้ายังไงก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ท่านผู้ชมถ้าเกิดว่ามันมีประโยชน์กับการที่เราจะไปแคมปิ้งเลือกอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ นะคะ ก็อยากจะให้กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ในการทำคลิปต่อไปของเราด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ต้องพอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย